ค่ะ
ค่ะ
ไตรมาสเนี้ยทองคำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ให้ผลตอบรับที่ดีการปิดไตรมาส หนึ่งของคิวเนี้ยออกมาเป็นบวกสูงกว่า
อืม
ที่ปิดรายเดือนทุกเดือนรายเดือนทุกเดือนจะออกมาตั้งแต่มกราจนถึงมีนาเนี่ยจะปิดต่ำลงเรื่อยๆแต่พอปิดคิวแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันจะออกมาประมาณสักขึ้นมาประมาณ 61.24 เหรียญ
อืม
ออนนะคะ
ค่ะ
ต่อออนก็ถือว่าค่อนข้างดีบวกประมาณ 3.59% ก็ถือว่าผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ
อืม
เรามามองว่ามุมมองการซื้อทองคำที่เป็น physical เนี่ยถ้าเทียบระหว่าง Southeast Asia เนี่ยนะคะกับ
อืม
ทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าพูดถึง ETF แล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการขาย ETF ลงมาเรื่อยๆเนี่ย Net ETF ที่ขายตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย Net ขายอยู่ที่ 153.7 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขายอยู่ประมาณ4ตันก็ถ้าเป็นตัว ETF เองจริงๆตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยถึงจะมีการบวกแต่ถ้าหักการซื้อออกมาแล้วก็ยังเป็นเน็ตขายแต่ถ้ามาดูไอ้
อืม
physical ประเทศจีนกับประเทศอินเดียทั้งสองประเทศเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเป็นทองแท่งเป็นเหรียญทองก็ถือว่าปริมาณเนี่ยออกมาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเองอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่เวลามีการขายลงมาถึง ETF จะขายลงมาเยอะๆหรือว่าตัวเทรดจะมีการเทรดลงมาเยอะๆแต่ก็ไม่สามารถกดให้ราคาทองคำเนี่ยลงต่ำได้ก็สังเกตได้ว่าที่ระดับ 1,760 หรือว่ามีหลุดไป 1,660 ต้นปลายๆนะคะแต่
อือหือ
ก็ยังสามารถรับอยู่เพราะฉะนั้นก็ประเมินว่า
อืม
ตอนนี้ทองคำยังเป็นไซด์เวย์อยู่ก็รอ
อืม
ปัจจัยหลักๆปัจจัยอื่นๆซึ่งมา กดดันหรือมา support ราคาทองคำให้มีโอกาสที่จะเป็นปรับตัวขึ้นหรือว่าถูกกดลงแต่มีนักวิเคราะห์จากหลายแบงก์ก็ประเมินว่าทองคำในปีนี้เนี่ยเขาประเมินไตรมาส 2เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เห็น 1,800 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่เราก็เฉียด 1,800 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาหลายรอบเหมือนกัน
อืม อืม
นั้นถึงจะยืนขึ้นไปได้เขาก็ประเมินว่าที่ 1,820 ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ถึงจะมองว่าทองคำน่าจะกลับขึ้นไปอยู่ระดับสูงแต่ที่ 1,820 ถ้ายืนขึ้นไม่ได้เนี่ยก็มองเป็น sideway ก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นขาลงโดยตรงยังมองว่าเป็นกรอบ sideway ที่แนวรับใหญ่อยู่ที่ 1,723 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับใหญ่ถ้า หลุด 1,723 ก็อาจจะมีการปรับมุมมอง อาจจะมองเป็น downtrend side ในระยะสั้น แต่ก็มองว่าปัจจัยอื่น ๆ ที่จะมา support หรือมากดดันราคาทองคำก็มีปัจจัยอื่น ๆ บ้าง
อือฮึ
อย่างเช่นสัปดาห์นี้จะมีปัจจัยที่มากดดันหรือผลักดันราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นดัชนีตัวเลขดัชนีผู้จัดซื้อ PMI
อือฮึ
นะคะ หรือว่า ISM นะคะ วันจันทร์หรือว่าเป็นวันอังคารจะมีนายเจอโรมพาเวลออกมาพูดถึงนโยบายทางด้านการเงิน ก็คงจะต้องมาจับตามองว่ามีไฮไลท์อื่น ๆ ซึ่งเกี่ยวกับการเงินไหม หรือแม้กระทั่งวันพฤหัสจะมีตัวเลข การจ้างงาน ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งอันนี้เป็นไฮไลท์หลักของราคาทองคำครั้งที่แล้วอยู่ที่
อื ม อืม
916,000 ตำแหน่ง แต่ครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ 979,000 ตำแหน่ง ถ้าเป็นไปตามคาดจริง ๆ อันนี้น่าจะเป็นตัวซึ่งกดดันราคาทองคำ จากปัจจัยทางเทคนิคเรามองว่าทองคำเนี่ยในวันนี้มีโอกาสที่จะสามารถขึ้นไป
ค่ะ
test ด้าน sideway up ได้แต่ต้องดูว่ามีโอกาสผ่าน
อืม
1,775 ไหมถ้าผ่านขึ้นไปได้ต้านถัดไปอยู่ที่
อืม
1,780 แล้วก็ 1,790 ทั้ง 3 จุดที่ดิฉันกล่าวมา ก็ถ้ามี position ก็ทยอยขายทำกำไรระยะสั้นออกมาก่อน มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่าหลังจากแตะต้านแล้วอาจจะรับแรงขายไม่อยู่ มีโอกาสที่จะกลับมาย่ออีกครั้งหนึ่ง ถ้าหลุด 1,760 รับถัดไปอยู่ที่ 1,750 ก็สองจุดนี้เป็นแนวรับจิตวิทยา
อืม
ถ้ามันยังคงรับอยู่ ก็จะเป็น sideway อยู่ในกรอบไปก่อนค่ะ
อือหือค่ะ
อืม อืม
คุณพวรรณ์ขาประเด็นเรื่อง
ค่ะ
physical เนี่ยนะคะที่คุณพวรรณ์บอกว่าเริ่มมาชัดเจนจากจีนกับอินเดียนะคะ
อืม อืม
มันมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ขณะนี้เนี่ยของฝั่งอินเดียเขามีโควิดรอบเนี้ยโหหนักมากเลยนะคะตรงนีเขาจะทำให้เขาซื้อลดลงไหมคะ
อืม เขาจะเอามาขายไหม้
ถึงจะมีโควิดมากก็จริง แต่กลายเป็นว่าในซีกอินเดียนะน่าจะเป็นการเข้ามาซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือ balance
อืม อื ม
พอร์ตของแต่ละคนมากกว่า เพราะว่าปริมาณการซื้อของอินเดียในปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ
อืม อืมค่ะ
เข้ามาด้วยปริมาณถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้วเยอะกว่ามาก หรือแม้กระทั่งจีนเองก็เข้ามาด้วยปริมาณที่เยอะเยอะกว่ามากรายงานของ
อืม
World Gold Council นะคะ
ค่ะ
แต่รายงานนี้เป็นรายงานรวมนะคะ
ค่ะ
ทั้งปริมาณการซื้อ ที่เป็นทองคำแท่งเนี่ยอยู่ที่ 815 ตันทั้ง quarter นะถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้วเนี่ยขึ้นมาประมาณ
อืม
23% หรือแม้กระทั่งเครื่องประดับเนี่ยอยู่ที่ 177 ตันก็ขึ้นมาประมาณ
อือหือ
52% หรือแม้กระทั่งเหรียญทองเองขึ้นมาอยู่ที่331 ตันก็ขึ้นมาประมาณ 36% เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือหือ
ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยก็โดยภาพรวมเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนที่เป็น เน็ตซื้อเนี่ยน่าจะเป็นทางจีนกับทางอินเดียหรือ Southeast Asia เป็นหลักหรือแม้กระทั่งไทยเองเนี่ย
อืม
ก็มีตัวเลขที่เน็ตซื้อขึ้นมาค่อนข้างเยอะถึงเที่ยวนี้ quarter หนึ่งไทยเนี่ยจะซื้อเข้ามาประมาณ20 ตันแต่ถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเน็ตซื้ออยู่ไม่ถึง9ตันเพราะฉะนั้นเองก็ถือว่า
อือหือ
ปีนี้ทองคำใน Southeast Asia ก็มีเป็นตัวที่สามารถทำให้ทองคำเนี่ยลงต่ำไม่ได้มากค่ะ
โอ
อื้ ม
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดอย่างทั้งเหรียญทองทั้งทองแท่งทั้งรูปพรรณเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาแบบนี้เนี่ยคือ ด้านหนึ่งคือมันสะท้อนว่าเศรษฐกิจกำลังดีใช่ไหมคะคุณพวรรณ์คะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของการ จัดพอร์ตป้องกันความเสี่ยงด้วย
อืม
สองประเด็นนี้ใช่ไหมคะค่ะ
คือจริงๆหลักๆถ้ามองตามนักลงทุนที่เขาลงทุนทองคำจริงๆสังเกตได้ว่าทองคำปีนี้ที่เป็นเน็ตซื้อเนี่ยเนื่องจากทองคำปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในระดับสูงค่อนข้างมากไปจนถึง 2,070 เพราะฉะนั้นเนี่ยปีที่แล้วถึงเป็นเน็ตขายด้วยความที่นักลงทุนที่มีทองอยู่ในพอร์ตก็ทยอยขายกันไปเรื่อยๆน่าจะขายค่อนข้างที่ใกล้จะหมดเพราะฉะนั้นพอทองคำมีโอกาสมาลงอยู่ที่ระดับต่ำนักลงทุนก็ทยอยสะสมเพื่อที่จะรอว่ามีจังหวะที่จะขายในครั้งต่อไปแต่มันมีจะต้องแบ่งนักลงทุนออกเป็นหลายกลุ่มนักลงทุนที่ลงทุนเป็นเทรดระยะ
อืม
อือหือ
สั้นก็อาจจะทำกำไรระยะสั้นแต่ถ้ามองว่าที่เป็นเน็ตซื้อจริงๆเนื่องจากทั้งจีนทั้งอินเดียเนี่ย ปีที่แล้วประสบปัญหาเรื่องโควิดค่อนข้างหนักมีการปิดประเทศมีการ จีนมีการกั้นด้วยการให้ควอต้าว่าไม่มีควอต้าในการ import แต่ปีนี้จีนเพิ่งปล่อยให้มีควอต้าในการ
อืม
import เนี่ย150 ตันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยซึ่งทำให้แบงค์เนี่ยด้วยความที่ควอต้าที่จีนPBOC เนี่ยเวลาให้ควอต้าเขาก็จะให้ควอต้าเฉพาะแบงค์ใหญ่
อือหือ
ที่จะ import ได้ถ้าไม่ได้ควอต้าก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ จีนสามารถ import เข้ามาได้เยอะเพราะควอต้ามันออกมาหรือแม้กระทั่งอินเดียเองมีการลดภาษีนำเข้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ volume ในการเข้าซื้อทองคำมีมากขึ้นค่ะ
โอ
อืม้อืม
ค่ะค่ะอ่ะทีนี้ถ้าเกิด ดูแนวโน้มตอนนี้แล้วคือคุณพวรรณ์แนะนำกลยุทธ์อย่างไรดีคะสำหรับท่านนักลงทุนระยะสั้น <laughs> ระยะกลางระยะยาวเลยนะคะคุณพวรรณ์คะ
อืม
คือถ้าจะเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะ
อืม
อย่างที่ดิฉันกล่าวไปข้างต้นก็คือแนวต้านแต่ละจุดเนี่ยที่
ค่ะ
1,775 ถ้าสั้นมากๆเลยนะคะแถวนี้สังเกตได้ว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยพยายามที่จะเทสไม่ผ่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นจุดขายระยะหนึ่ง แต่เชื่อในมุมมองแล้วถ้ายังไม่มีข่าวอะไรมากระทบเนี่ย
อืม
มีโอกาสที่จะไป test 1780 หรือ 1790 เพราะฉะนั้นอีก 2 จุดก็น่าจะเป็นจุดที่ทยอยขายทำกำไรระยะสั้นลงมาได้
อืม
ส่วนแนวรับเนี่ยถ้าหลุด 1,768 ลงมาก็รับถัดไปอยู่ที่
อือฮึ
1,761 แล้วก็
อือฮึ
1,751 ทั้งอันนี้เป็นการเทรดระยะสั้น daily แต่ถ้ามองเป็น weekly จริงๆเนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนอาจจะรอจังหวะที่เห็น ปัจจัยทางเทคนิคไป test แนวต้านต้านใหญ่ที่หนึ่งอยู่ที่ 17980 แล้วก็ 1790 อาจจะรอจังหวะเพื่อที่จะขึ้นไปขายในจุดตั้งใหญ่ทั้งสองจุดนี้